กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดบึงกาฬเขตเลือกตั้งที่สามพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต ร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ ประกอบการประกอบกิจการกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์ ที่ท่านดรอดิศรเพียงเกษและคณะ และเพื่อนสมาชิกได้เสนอ ท่านประธานครับ หลาย ประเด็นที่เพื่อนเพื่อนได้พูดแล้ว ผมขออนุญาตสั้นๆเพราะจะไปซ้ำ มาตรายี่สิบเอ็ดเพื่อนก็ว่าแล้ว นะครับ เพียงแต่อยากพูดแล้วว่าปรัชญาของวิทยุชุมชนนี่ เป็น คำขวัญเป็นหลักการของประชาธิปไตย ที่ว่าเป็นวิทยุ โดยและเพื่อ ชุมชนนั่นเอง บอกชัดเจนครับ ชุมชน ดังนั้น พิธีกรโฆษกนักจัดรายการต่างๆ ก็มีแต่ชาวบ้าน เราธรรมดา นะครับบางคนก็ฝึกมาจน ชินจนมีความชำนาญ นะครับก็ได้ขยับขยายไป เป็นนักพากย์นักอะไรก็ว่ากันไปดังที่เราเห็น ดังนั้นวันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้าสู่สภา เพราะอะไรครับ เพราะชุมชนวิทยุชุมชนจะได้มีบทบาท อย่างในอดีตเพื่อนสมาชิกก็พูดไปหลายท่านแล้ว ดำไร่ดำนาทำนานี่ วัน ต้องฟังวิทยุฟังหมอลำ เราจะไปเปิดทีวีฟังไม่ได้ นะครับต้องเป็นทรานซิสเตอร์ บนคันแทนา นะครับ เงียบหายไปหลายปีครับท่านประธาน ตั้งแต่หมดวิทยุ ชุมชนไปก็วิทยุก็ไม่มีได้ขายกันแล้ว ถ้ามีสถานีวิทยุชุมชนขึ้นมาเศรษฐกิจก็อย่างน้อยได้ซื้อถ่านวิทยุได้ฟังมีความสุขเพลิดเพลินในการทำไร่ทำนาทำสวน นะครับและสิ่งสำคัญเวลาประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับหมู่บ้านชุมชน เพราะ วิทยุเป็นของชุมชน ได้วานได้ไหว้ได้วานได้ขอช่วยกันมีเงินก็อย่างวันนี้ถ้าพรบฉบับนี้ผ่าน ก็ถือว่าให้หาสปอนเซอร์เล็กๆน้อยๆได้ เพื่อค่าน้ำค่าไฟดังที่เพื่อนสมาชิกพูด ดังนั้นเห็นด้วยอย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพ ที่วิทยุชุมชนต้องเกิด เกิดในชุมชน เวลาส่วนกลาง มีวิทยุส่วนกลางจากทางราชการส่งไป วิทยุชุมชนก็สามารถดีเลย์ ผ่านต่อให้ชุมชนได้ฟัง ข่าวสารทันสมัย นะครับดังนั้นวันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง เรื่องผลประโยชน์มันของธรรมดา ถ้าเขาไปเขามีตังค์ได้มาสนับสนุน และจะเอาอะไรมาใช้จ่ายในสถานีวิทยุชุมชน อย่างโทษเพื่อนก็ว่าไปแล้ว ปรับให้นิดหน่อยอย่าปรับมาก นะครับก็เห็นด้วยอย่างยิ่งดังนั้นท่านประธานครับ ก็คงจะอภิร่วมอภิปรายสนับสนุนเต็มที่ นะครับเพราะชุมชนจะมีประโยชน์ ชุมชนจะได้ใช้ประโยชน์จากสถานีวิทยุชุมชน จะมีนักจัดรายการจะมีนัก หลายๆนักนะครับอย่างน้อยโรงเรียนบ้านนอก ก็จะได้ถ่ายทอดสดวิทยุชุมชนนะครับออกรายการให้ชุมชนได้รับฟังครับเห็นด้วยอย่างยิ่งครับในพระราชบัญญัติฉบับนี้ท่านประธานกราบขอบคุณครับ